เป็นรุ่นที่เป็นอย่างเช่นตัว Y5P Y6P อาจจะช้าหน่อยนะครับ โอเค เมื่อเข้าสู่หน้านี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าเลย ไปที่แอปครับ ไปที่แอป แล้วหาคำว่า Gspace ครับ เพื่อกดอนุญาตและตั้งค่าต่างๆของเขาให้เรียบร้อย กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดติดตั้ง กดเปิดครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่า Play Store แล้วก็กดอัปเดตบริการตรงนี้ของเขานะครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ Gmail ครับ กดดาวน์โหลด Gmail และการตั้งค่า Gmail ก่อน อย่างที่ผมเคยแนะนำนะครับ ก็คือว่าอย่าใช้เมลที่มันหลายตัวนะครับ ให้ใช้ตัวเดียวก็ได้ เพราะว่ามันจะไม่มีเมนูหรือฟังก์ชันที่ลบ Gmail ออกตัวหนึ่ง2ตัวอะไรอย่างนี้ครับ จะไม่มี ในส่วนของการตั้งค่า Gmail นะครับ ระบบของตัวนี้จะไม่ได้เปิดซิงค์มาให้อัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราต้องไปตั้งค่าเปิดซิงค์เมลด้วยครับ โอเคครับ กดเปิดเลย นะครับ แล้วเราก็ไปที่ การตั้งค่า จะมีบัญชี สังเกตนะครับ บัญชีตัวนี้คือเวลาเราจะเข้าไปที่เป็นตัว จัดการบัญชีปุ๊บ มันจะเด้งมาหน้านี้เลย ซึ่ง มันไม่มีให้ลบเป็น LINE Gmail ออกนะฮะอันนี้ผมไปตั้งค่าเปิดการ sync ก่อน แล้วก็แตะไปที่เมลเราเลย แล้วก็มาแถวๆด้านล่าง เช่นคำว่า sync Gmail โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวดาวน์โหลดที่เป็นตัว Google Map ที่จริงมันอยู่ด้านหน้านะครับ เราแตะแล้วให้มันลิงก์มาดาวน์โหลดได้ Google Meet Google Classroom ก็สามารถใช้งานได้ แต่ Google Meet อาจจะแชร์หน้าจอไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นผู้เข้าเรียนเนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย Google Sheet อะไรต่างๆได้นะครับ เปิดเข้าไป ในส่วนของ Map ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเป็นเทาๆอย่างนี้นะครับ ตรงหมุดของเราเนี่ย หรือตรงตำแหน่งของเราเนี่ยเป็นเทาๆอย่างนี้ ให้เรากด ปิดเปิดใหม่นะครับ เพราะว่ามันลงหลายแอป เราต้อง refresh แอปมันใหม่อีกทีหนึ่ง ครับ กดเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ แตะเข้าไป โอเคครับ แล้วก็ในส่วนของ LINE เดี๋ยวผมจะทำเป็น part ต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันสามารถ backup ข้อมูลอะไรยังไงมายังไงได้บ้างเนาะ บางทีมันอาจจะเด้งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ระบบมันยังไม่เข้าที่ โอเค อันนี้เดี๋ยวกด ไม่ไปดีกว่า ครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ เป็นบัญชีเราแล้ว ล็อกอินเข้าไปเรียบร้อยแล้ว YouTube ต่างๆ ก็ใช้งานได้นะครับ จากที่ผมลองดู YouTube ก็เป็น YouTube สีแดงนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดที่เป็นตัว YouTube Studio มาก็ได้นะครับ ที่ผมเป็นยูทูบเบอร์อยู่เนาะ ก็ใช้ตัวนั้นก็ได้ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู part ต่อไป ผมจะทำเป็น part ไว้ให้ จะเป็น part ที่เป็นตัวการ ลงชื่อเข้าใช้งานที่เป็นตัว LINE ลงชื่อเข้าใช้งานแอปต่างๆเดี๋ยวผมทำเป็น part เพิ่มเติมไปให้อีกนะครับ เดี๋ยวใครลองใช้เจอปัญหาหรือ feedback หรือการทำงานอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมก็เดี๋ยว feedback ไว้ใต้ คอมเมนต์ของ YouTube ได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ